นักเรียนการเรียนเรายังไม่ดี อยู่สอบไม่เคยได้ดีความรู้ไม่ดีนี่มันเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าบุญวาสนาบารมีของเราอะไรหรือ การกระทำเราเป็นยังไงการเรียนเราเป็นยังไงการขยันเราเป็นยังไง การเคารพในการศึกษาเราเรียนเราเป็นยังไง อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปหาผูกดวงอ่ะ เนี่ยมันติดอะไรอยู่ เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ซะมันเป็นอย่างนี้ถ้าเรามาฝึกฝนเช่นนี้แล้วนะไอ้ความรู้อันนี้นะมันจะกลมเกลียวกับธรรมะอันนี้เป็นธรรมชาติที่ดีมาก ต่อไปเราจะเป็นคนปกครองคนเป็นผู้ใหญ่นะเป็นเจ้าเป็นนายนะรักษาผืนแผ่นดินเมืองไทยเรานี้ไว้ เพราะเราพอรุ่นทำมาก่อนๆนั้นเนี้ยก็ไปแล้วแก่แล้ว นะถ้าเราทำไม่ดีก็พาลูกหลานของเราวอดวายแล้ว ไม่เหลือแล้ว นี่เราต้องเรียนทางธรรมะ ธรรมะนั้นน่ะเหมือนเกลือ ไอ้ความรู้ของพวกเราทั้งหลายนั่นเหมือนกับเนื้อหรือปลา มีปลาเนื้อมันอร่อยอยู่ในจะเก็บไว้ไม่ได้ เพราะอะไรมันเน่า นี่ จะต้องมีเกลือใส่เข้าไปแต่เก็บไว้นานก็ได้ ความรู้เรามีอยู่ธรรมะไม่มี ความรู้เรามีอยู่ความดีไม่มี เรียนรู้ก็ดีความรู้ก็ดีพูดก็ดีอธิบายก็ดีแต่ทำไม่ดี มีประโยชน์ไหม นี่ให้เราคิดอย่างนี้ ถ้าเราคิดส่วนตัวของเราเราก็คิดถึงครอบครัวบ้านเมืองของเรา คิดถึงผืนแผ่นดินของเราคุณบุตรคุณธิดาทั้งเราทั้งหลายนั้นนะ ในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น อย่าไปว่าคนนั้นยังไม่ทำคนนี้ยังไม่ทำคนนั้นยังไม่เอาคนนี้ยังอย่าไปพูดอย่างนั้น พูดอย่างนั้นมันหมดไปไอ้ความชั่วทั้งหลายเห็นง่าย ไอ้ความดีมันเห็นได้ยากก็ต้องพยายามอดทนฝึกฝน อย่างเราเรียนวิชาความรู้นี่ก็เหมือนกันฉันนั้น แต่มารู้เราก็ให้มันดี รู้ไม่ดีแต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่เหมือนกับเรามีกำลัง นะเอาไปรบราฆ่าฟันกันอย่างอื่นมันก็ไม่ดีเลย เอาไว้ทำการทำงานที่ถูกต้องนี่มันก็เกิดประโยชน์เท่านั้น ไอ้ความรู้นี่ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าหากว่าไปตั้งอยู่ในคนอันธพาลแล้วก็เหมือนเอาไอ้ อาวุธ ใส่มือโจรเท่านั้นแหละ ไอ้ความรู้ไปตั้งในทุนพาลแล้วทำอะไรให้วอดวายหมด ความรู้สิไปตั้งในนักปราชญ์จะแล้วเป็นต้นจะทำประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญขึ้น จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตา นี่เมื่อเราทำสมาธินี้ มีเหตุผลอย่างนี้ปัญญามันจะเกิดอย่างนี้มันจะออกความคิดอย่างนี้ มันจะละความโลภโกรธหลงลงไปทีละน้อยละน้อยความเมตตาอารีเกิดขึ้นมามีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ถ้าอะไรมันสามัคคีพร้อมเพรียงกันขึ้นมาแล้ว นะมันก็เกิดประโยชน์ ในหมู่นั้นในขณะนั้นในชาติที่เราเกิดมานี่ก็มีประโยชน์ ไอ้ความดีของคนนั่นน่ะมันดีที่การกระทำดีนี้ ไม่มีอะไรจะไปที่ไหนหรอกหอบไปไม่ได้หรอกลาภก็ดียศก็ดีสรรเสริญก็ดีเคหสถานบ้านช่องก็ดีนะไอ้ความดีนี่เนี่ยมันช่วยเรา เราทำความดีมาแต่เมื่อวานนี้ก็ดีเถอะมาดีมาถึงวันนี้ วันนี้เราก็ทำความดีต่อไปถึงพรุ่งนี้ ปีนี้เราทำความดีอยู่เป็นต้นมันก็เจือจูนไปถึงพรุ่งปีหน้าต่อไปเรื่อยๆไปชาตินี้มีอยู่ก็ชาติหน้าก็ฉันนั่นเหมือนกัน ไม่มีอย่างอื่นนอกจากทำใจของเรานี่ให้สงบระงับ อดทน เมื่อถูกอารมณ์มาวุ่นวายมานิดๆหน่อยๆก็อดทนเอา นะ ไอ้ความโกรธก็ดีมันไม่โกรธอยู่ก็ตั้งปีก็ตั้งชาติแล้ว มันโกรธประเดี๋ยวประดาวมันก็หิวข้าวมันไปกินข้าวมันก็หายแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นอย่าทำตามอารมณ์ของเจ้าของ ให้มองดูข้างหน้าข้างหลัง จะเป็นครูก็ดีจะเป็นนักเรียนก็ดีโรงเรียนที่เราอยู่นั่นจะสามัคคีกันจะเจริญปัญญามันจะเกิดขึ้นมา นี่การรักษาศีลนี้ มันมีดีอย่างนี้ เรียกว่าศีลธรรมการทำสมาธินี่มีจิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วมันก็เห็นชัด เมื่อเห็นชัดแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดแล้วมันก็เห็นสิ่งที่ผิดที่ถูก เมื่อเห็นสิ่งที่ผิดที่ถูกแล้วมันก็ละสิ่งที่มันผิดมันก็ประพฤติสิ่งที่มันถูกเท่านั้น เมื่อมันถูกแล้วมันก็ดีมันก็ชอบเท่านั้นตรงนั้นคือผลที่เกิดขึ้นมา วันนี้พวกนักเรียนและครูทั้งหลายนั้นมาอบรม ศีลอบรมสมาธิอบรมปัญญา แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะเป็นครูหรือเป็นนักเรียนก็จริง ถ้าใครจะมีส่วนตัวมาเป็นเวลาพักร้อนหรือเวลาอะไรต่างๆนั้น จะมาขอ อาศัยอยู่วัดหนองประพงก็ได้ มาทำกรรมฐานกับเขาสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์3 วัน 4 วันก็ได้ให้โอกาส ทีนี้ ไอ้ความวุ่นวายของพวกเรามันมากขึ้นมาตรงมาสร้างกำลังจิต อาตมาไป ยุโรปก็มาฝึกกันอย่างนี้ มันวุ่นวายมากบ้านนั้น จนมันไม่อยากเอาบ้านเอาช่องเอาเงินเอาทองซะแล้วมันวุ่นวายเหนื่อย พอไปตั้งกรรมฐานขึ้นมันมากเต็มมันมานั่ง แต่เขานั่งทนกว่าคนไทยแล้วนะ คนไทยเรานั่งไปถึง30 นาทีเอือเอือแล้วเนี่ยจะทำไง ไปฝึกฝรั่งครั้งแรก30 นาทีนะ ต่อไปอีกไม่ถึงอาทิตย์เลยเอาให้มันชั่วโมงหนึ่งนะ ในชั่วโมงหนึ่งต่อไปอีกขออีกชั่วโมง30 นาที มันนั่ง กันดีนะ เขาไม่รู้จักอะไรนะไม่รู้จักอะไรเขารู้จักแต่จิตเขามันวุ่นวายเท่านั้นนะ ไม่รู้จักสิ่งที่ระงับสงบมันแล้วไปถึงที่โอ้โหพวกนี้มากเหลือเกิน พวกนี้มากพวกนักเรียนพวกครูพวกนางพยาบาลเนี่ย เบื่อแล้วพวกนี้เบื่อแล้วหาทำความสงบทางจิตใจแล้วไปตั้งเป็นกลุ่มเมื่อไปเอามาตั้งแต่เขาทำดีนะเขามาทุกวัน